สวัสดีครับ ผมปอนนันทชัยกับรายการ Dream Catcher รายการ Reality ที่จะตามติดชีวิตนักศึกษา สาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรม วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับผมหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนย้ายแผนกของน้องๆ ในการฝึกงานนั่นเองนะครับผมแล้วก็น้องๆหลายๆคนเนี่ยยังไม่สามารถปรับตัวได้ เพราะว่าต้องเจอกับงานที่ลำบากกว่า หลายคนต้องเจอกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันจากแขกผู้เข้ามาพักด้วยนะครับผมสถานการณ์จะเป็นยังไงไปชมพร้อมๆกันครับ สำหรับตอนที่แล้วนะครับน้องๆทุกแผนกต้องสอบประเมินผล หลายคนตื่นเต้นกับการสอบ แต่น้องๆทุกคนเตรียมตัวมาดี ตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่จึงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ทุกคนทุ่มเทให้กับการสอบ มีทั้งรอยยิ้ม ทั้งคราบน้ำตา และเห็นถึงการทำงานแบบเป็นทีมเวิร์กที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ มาถึงตอนที่ ห้า แล้วนะครับ น้องๆทุกคนได้ทำการเปลี่ยนแผนกและต้องเรียนรู้งานใหม่ๆ แผนก Housekeeping จะเปลี่ยนไปฝึกที่แผนก เอฟ แอนด์ บี ส่วนน้องๆแผนก เอฟ แอนด์ บี จะย้ายไปฝึกที่แผนก Kitchen แผนก Kitchen ออกมาฝึกที่ Front Office และน้องๆแผนก Front Office ต้องไปประจำที่แผนก Housekeeping ครับ
Housekeeping เวลาเวลาเข็นรถมานะคะ ให้หันมาด้านนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะให้ปูเตียงก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ไล่ล้างห้องน้ำกับเช็ดฝุ่นตาม เอาให้เอาปูเตียงให้เป๊ะก่อน
เอาล่ะครับ เริ่มงานแรกสำหรับแผนกใหม่ น้องๆ Housekeeping ก็ได้มาเรียนรู้วิธีการปูเตียงตามมาตรฐานโรงแรมกันเลยทีเดียวนะครับ เราตามไปดูกันดีกว่าครับว่าน้องๆ จะทำออกมาได้เนียบขนาดไหนครับ
มันจะมีผ้าหัวท้าย โยนผ้าหัวท้ายนี่คือหัวอ่ะโยนท้ายเสร็จแล้วดูตะเข็บ ผืนที่สองก็คือหงายตะเข็บขึ้นมา บัดผ้ายกผ้าแล้วก็ให้ผ้าเนี่ยทิ้งตัวไปทางด้านหน้า ด้านหน้าแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บ พอผ้าทิ้งตัวเสร็จ ลากผ้าให้ชิดกับเตียง โดยที่ไม่ต้องยกมือนะ ผ้ามันจะมีสามลาย คือถ้าผ้าเส้นลายกลางเนี่ยเส้นลายกลางอยู่ตรงกลาง ก็คือถือว่าผ้าทั้งสองด้านเท่ากัน เสร็จแล้วมาดึงผ้าที่หัวเตียง ดึงโดยที่ไม่ต้องยกมือ ดึงลากกับเตียงไปเลย เพื่อที่ไม่ให้ลมมันเข้าไปแต่มันจะเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการที่จะต้องลูบนะ โทษโทษค่ะ ลูบเสร็จแล้วปุ๊บ อ่ะ แค่นี้ เวลาจะพับผ้าหัวเตียงกางมือให้สุดเท่ากับเตียงพอดีนะคะ แล้วก็ ยกผ้านิดนึงแล้วค่อยวางลงไป ความกว้างของอันเนี้ยประมาณ เจ็ดถึงแปด นิ้ว ก็คือให้ความกว้างเท่ากับข้อมือถึงข้อศอก ให้เราวัดเอาเอง นะคะ มันก็จะพอดี เสร็จแล้วเก็บด้านข้าง เวลาเก็บด้านข้าง ก็ เอามือลูบเข้าไปด้านใน ผ้าด้านในมันจะได้เรียบๆ อ่ะ แล้วก็เก็บ เวลาเก็บด้านข้างให้อยู่ตรงหัวเตียง ใช้มือนี้ยก แล้วก็ตัวนี้ก็เก็บ อ่ะ ดึงผ้าชิ้นบนสุด จับให้ได้ผ้าชิ้นบนสุดแค่ผืนเดียว แล้วหงายข้อมือขึ้นแบบนี้ นะคะ ดึงตรงที่มันแหลมๆของเตียง ดึง ดึงให้มันรู้สึกว่ามันมีการขยับเขยื้อนของชิ้นผ้า อ่ะโอเค พอเสร็จแล้วดึงผ้าไว้ก่อน ผ้าด้านข้างอ่ะ หนูจับ จับ จับผ้าดึงดึงผ้าไว้ แล้วก็กับพร้อมกับยกเตียง เข่าค่อมไว้ เอาเข่าค่อมอย่างนี้ไว้ มันจะถนัดกว่า นั่นแหละ
หนูไม่ค่อยทำงานบ้านค่ะ เป็นครั้งแรกค่ะ ก็ ก็เป็นครั้งแรกที่โอเคปูเตียงเป็นด้วย <laughs> ปูเตียงตอนแรกมันจะมีเทคนิคด้วยค่ะพี่มีมีเก็บตรงมุมนั้นมุมนี้ ตอนแรกเขียวให้มันง่าย พอลองทำเองโอ้โหเตียงหนักมากพี่ ยกทีมือสั่นกึกกึกกึกคนไม่เคยทำเตียงอ่ะพี่ก็ยกทีพอทำไปไปสองสามครั้งก็เริ่มทำได้แล้ว
จับผ้าห่มให้มันชิดกับขอบของมุมมัน ให้มันเข้ามุมมัน ขอบใครขอบมันเสร็จแล้ว กลับผ้า อ่ะเอาที่ทิ้งผ้ามันด้านล่างก่อน อ่ะเขย่าให้ขอบมันเข้าของมันเอง ขอบผ้าห่มเข้าขอบผ้าดูเว่ยังของหนูอ่ะ แล้วก็ไปคนละฝั่ง อ่ะวาง วางก่อน มา เรามาท้ายเตียง เอามุมผ้าห่มใส่มุมผ้าดูเว่จับมุมแบบนี้ เวลาปูผ้าดูเว่ดึง ดึงผ้าด้านท้ายลงมาให้มันเก็บท้ายได้ กระตุกขอบผ้าด้านข้าง ให้มันเข้ามุมของมัน จับ จับกด กดผ้าแบบนี้ แล้วยก อ่า ดูซิเท่ากันหรือยัง โอเค แล้วก็ลูบผ้าด้านในด้วย ลูบผ้าด้านใน คำว่าลูบผ้าด้านในคือลูบเข้าให้นิ้วสุดจนถึงขอบนี้ แล้วลูบเข้าหาตัวเอง ลูบลงมาเหมือนเป็นการลูบผ้าด้านในให้มันเรียบ รูดลงมาจนถึงสุดเสร็จแล้วพอเราจะเก็บด้านท้ายรูปตั้งแต่กลางเตียงลงไปท้ายเตียง รูปรูปลงก่อนรูปลงก่อน อ่ะ ยกแล้วเก็บ
ก็สนุกดีพี่รู้สึกแบบแตกต่างกันอันนั้นก็มีงาน หลายๆอย่างแต่อันนี้ก็มันต้องใช้แรงเยอะพี่ก็ แต่อย่างน้อยก็อยู่กับเพื่อนได้คุยกับเพื่อนทำงานกับเพื่อนก็ยังสนุกพี่แต่แต่เหนื่อยเหนื่อยจริงๆเหนื่อยเหนื่อยมากผมว่าล้างส้วมอ่ะพี่หนักสุด <laughs> คือคือผมไม่นี่มามามาทำงานนะพี่กลับหอผม ไม่เคยทำของตัวเองนะพี่จ้างแม่บ้านที่หอทำอย่างเงี้ยเออแบบส่วนใหญ่ไม่ได้ไม่ได้ทำแต่ว่าทำอย่างงี้ก็ก็ก็ดีพี่ฝึกความอดทนฝึกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เรียนรู้การปูเตียงการทำความสะอาดอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยพี่ครับ
จับกระทุ้งผ้าก่อนกระทุ้งหมอนไง เอ้ย พี่เฮ้ยพี่ยังไม่ได้สอนเราเหรออ่ะเราจะโชว์ด้านล่างถูกไหมอ่ะโชว์ด้านล่างอันนี้คือเขาเรียกว่าปากหมอนนะปากหมอนนี่คือลิ้นหมอนเอาลิ้นหมอนไว้ด้านล่าง ก็คือวางในลักษณะแบบนี้แล้วทีนี้เราจะโชว์ด้านล่าง จับผ้าขอบด้านบนกระทุ้งนะคะตอกมันลงไป แล้วมันมีเศษส่วนที่เหลือเอาส่วนที่เหลือพับเข้าไว้ด้านใน ก็คือไว้ด้านล่างใช่แล้วทีนี้วาง วางลักษณะแบบนี้นะด้านล่างมันก็จะเรียบ อืมเก็บส่วนที่เหลือเนี่ยไว้ด้านล่างแบบนี้แล้วก็ดูลิ้นหมอนด้วย นะอ่ะลองทำดู ตอกลงไป นะคะแล้วก็พับส่วนที่เหลือ ทีนี้พับหนูก็พับเข้าหาตัวเอง เออ แล้วก็จับหมอนจับแบบนี้เออแล้วก็วางซ้อนให้มันเท่าๆกัน นั่นแหละ ดูสิเช็คตัวเองว่าวางยังไง เอาลิ้นหมอนไว้ด้านล่าง
ตอนแรกอยู่ front มาก็แบบ front ก็แค่เจอเจอกับแขกแล้วเช็คอินเช็คเอาท์อะไรอย่างเดียว พอมาเป็น housekeeping ก็เป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนหลังบ้านอะพี่แบบ คอยทำงานแบบเหมือนเบื้องหลังเนาะแล้วแบบ จริงๆมันก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญกับโรงแรมอะครับ จริงๆแบบคนนอกอาจจะแบบเออแบบแค่ housekeeping ก็ไม่ได้ไม่ได้สำคัญอะไรแต่แบบ พอไม่มี house ขึ้นมาโรงแรมก็เป็นโรงแรมไม่ได้ครับ
ดันเตียงเข้าใช้เข่าดัน save หลังตัวเอง save สะโพกตัวเองนะคะ ใช้เข่าดันได้เลย ไม่ไม่ต้องไม่ต้องใช้อย่างนี้เพราะว่าเรา ใช้หลังใช้เอวในการ ทำงานเยอะ save ตัวเองด้วยนะคะพอดันเสร็จแล้วเราค่อยมาเคลียร์อีกที อันนี้เรา โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเตียงหน้าเอาใหม่เอาสวยๆเนาะอันนี้เส้นลายเส้นลายเอียงมากเลย <laughs> โอเค
เหนื่อยพี่แต่แบบมันก็สนุกที่แบบว่าเพื่อนช่วยกันปกติไม่รู้ว่าคือเหมือนแบบเป็นงานที่แบบแสดงให้รู้แบบรักกันจริงหรือเปล่าเพราะแบบแผนกอื่นมันยืนสวยได้อะไรได้แต่แบบแผนกนี้คือส้วม อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบหนูก็ไม่คิดว่าแบบเพื่อนที่คุณหนูคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยก็มันไม่คิดว่ามันจะทำมันทำพี่มันเอามือล้วงเข้าไปเลยเออหนูก็แบบโอ้บ้านอีกคนนึงบ้านร้อยล้านอีกคนนึงบ้านเจ้าของแป้งตามังกรอะไรเงี้ยโอ้แม่เจ้าอยู่ทีมดีนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกแบบแอนตี้มากไม่คิดว่าจะแบบได้เจอเพื่อนดีๆอะไรเงี้ยสรุปส้วมเป็นส้วมกระจกกระจกแต่แบบทุกคนไม่เกี่ยงเลยพี่แต่หนูก็เลยว่าที่เนี่ยสอนดีจริงๆแบบภูมิใจนะจริงๆแบบรู้สึกว่าถ้าเกิดไม่ได้ประสบการณ์จากที่นี่ไปแล้วเราไปทำห้าดาวอะแล้วเราโดนเขาเด้งออกมาแล้วเขาแบบมามามาว่าทีหลังว่าแบบทำไมมหาลัยไม่ได้สอนเหรออะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าเราอะเสียมหาลัยแล้วก็ตัวเราเองอะเสียชื่อเสียงนะแล้วทำอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกแบบเฮ้ยมาสิฉันจบมาจากไหน เอส พี เอช ศริยาพาวิเลียนอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกดีค่ะเมื่อวานลูกค้าก็ถามหนูบอกหนูก็บอกว่าไม่นะคะพี่งานมันมันหนักก็จริงแต่แบบประสบการณ์อะหนูได้จากที่นี่เยอะมันไม่ใช่แค่ประสบการณ์มันเป็นแบบเพื่อนสังคมการเรียนรู้งานการปรับตัวเข้ากับคนอื่น
วันแรกเนี่ยเหมือนตกสวรรค์นะพี่ รู้สึกว่าแบบวันแรกนี่แบบสวยมากเดินเชิดเชิดเชิดตอนนี้รู้สึกแบบ อย่ามองฉันนะอย่ามองอะไรเงี้ยให้ล้างห้องน้ำอย่างเงี้ยหนูก็แบบอะไรอะล้างห้องน้ำอะไรเงี้ยเออแต่แบบเหมือนมาใช้กรรมอะตอนที่แบบทำ front อย่างเงี้ยก็แบบสนุกมากโอ้โหขายกันใหญ่เลย upsell ห้องอันนู่นนี่จากพันสองพี่อย่าซื้อพันสองเลยซื้อพันห้าดีกว่าเอามันสิบห้องอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็โดนทำหมดเลยค่ะ ทุกห้อง
สวัสดีค่ะ Front Office ค่ะ ห้อง Superior นะคะ ตอนนี้มีคนพักกี่ท่านคะ ถ้าเกิดว่าเพิ่มอะค่ะจะคิดเป็นราคาเตียงเสริมเตียงละห้าร้อยบาทค่ะ แล้วก็มี service charge อีกสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็คือรวมแล้วเป็นห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ๋อ ก็คือยังไม่ชัวร์ว่าจะมีเตียงเสริมไหมใช่ไหมคะ อย่างนี้รอสักครู่นะคะ เขาจะตอนนี้มีคนพักอยู่สองคนนะคะ
ครับ
แล้วก็เขาไม่แน่ใจว่าจะมีคนที่สามหรือเปล่า
โอเค
ก็คือเขาควรจะ deposit มาเท่าไหร่ตอนนี้
ไม่ฮะก็คือถ้าเป็นคนที่สามเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะมาแจ้งได้ที่นี่ได้เลยครับที่ front ที่
ข้างหน้าได้เลย
front office ได้เลยครับ
โอเคค่ะแล้ว
อันโฮ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่ามี extra bed ขึ้นมาค่ะ สามารถแจ้งที่ front office ได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะคิดชาร์จแล้วก็พอ check out แล้วก็ค่อยชำระเงินค่ะ
หลังจากที่อยู่แต่ในครัวมา สาม สัปดาห์ พอได้มาอยู่แผนก Front Office น้องๆ ก็ต้องเป็นหน้าด่านที่คอยบริการลูกค้า ซึ่งถือเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่น้องๆ จะได้เรียนรู้ ส่วนแผนก เอฟ แอนด์ บี Food and Beverages น้องๆ ก็เจอกับการจัดงานเลี้ยงขนาดใหญ่ ให้ได้เรียนรู้กันตั้งแต่วันแรก ๆ ของการฝึกงานในแผนกใหม่กันเลยทีเดียวครับ สำหรับน้องยินดี สาวน้อยร่างเล็กประจำแผนก เอฟ แอนด์ บี วันนี้เธอได้เรียนรู้อะไรจากการปฏิบัติหน้าที่ในงานจัดเลี้ยงของโรงแรมบ้าง ไปฟังกันครับ
กังวลค่ะ กังวลว่าน้ำจะหกใส่แขกค่ะ กาน้ำหนักมากเลยค่ะ แล้วก็ถาดอะค่ะหนักมากเลย เพราะว่าบางทีหนูเก็บถาดอย่างเงี้ยค่ะ มันมันมีหลายจานมากค่ะ แล้วแบบบางแขกบางท่านก็จะอ่ะเก็บเลยค่ะ เก็บเลยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบางทีหนูก็หนักมากค่ะ เดินมาเมื่อตอนกลางวันปวดข้อมือมากเลย ตอนแรกรู้สึกเหมือนได้เลื่อนขั้นค่ะ แต่ตอนนี้มีความรู้สึกเริ่มคิดถึงเฮาส์ค่ะ เอฟ แอนด์ บี แบบเหนื่อยอะค่ะ แล้วมันต้องยืนตรงยืนตัวเป๊ะอย่างนี้ตลอดเวลาค่ะ แต่ว่าถ้าอยู่หนูอยู่เฮาส์มันแบบชิลชิลชิลกว่าค่ะ สบายกว่า แล้วก็แบบว่างานมันก็ไม่เหมือนกันค่ะ หนูชอบขัดส้วมมากกว่ายืนอยู่หน้าแขกค่ะ
แหมดูเหมือนน้องยินดี เธอได้ค้นพบงานที่เธอชอบซะแล้วล่ะครับผม